ทุกคนนี่อ่ะอันนี้อเมริกาโน่พี่รู้จักอเมริกาโน่นี่คอกาแฟเขาจะแบบประยุกต์มีส้มมีลิ้นจี่อะไรของเขาเนาะอันนี้ชาไทยหอมกรุ่นแน่นอนอันนี้ชาเขียวมัทฉะทุกคน
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
เมื่อกี้เราเมาส์กันจริงๆทุกคนต้องตามให้ครบทุก อี พี นะเพราะมาที่นี่เรารู้สึกแบบอยากจะถ่ายเป็นสิบ สิบ อี พี เนาะเพราะหนูแบบว่าอัจฉริยะดีมากอยากจะถามนู่นถามนี่หนูก็ตอบได้เมื่อกี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเบอร์มือถือกรมหลวงชุมพรไปหาดทรายลงไซรีอะไรประมาณเนี้ยแล้วที่นี่พี่บอกว่าคืนนี้พี่พักที่นี่คืนสุดท้ายที่ Queen Place ไงก็ว่าจะมาตลาดนัดตรงนี้ทุกคนซอยนี้เทศบาลหกกรุ่นคาเฟ่จะอยู่ในนี้เลยจริงๆถ้าเกิดอยู่ปากซอยมันก็จะเด่นชัดเลยเนาะแต่ตรงนี้มันต้องคนที่โชคดีถึงได้มาเจอร้านดีๆแบบนี้นะไม่นั้นจะแบบว่าไม่ได้เจอเพราะว่าบางคนบอกว่าทำเลทองอยู่ถนนแต่เข้ามาแบบนี้มันสงบอีกแบบนึงใช่ไหมฮะแล้วก็คนที่เขาหาเขาก็ search กันได้หมดน่ะเดี๋ยวนี้กุ่นเกริ่นเจอเขาคนคาเฟ่แถวนี้อะไรเงี้ยนะเขาจะเจอไม่ยากเลยไม่ใช่แบบอยู่ถนนริมรถเฉี่ยวอย่างนั้นนะก็ไม่ไหวนะจ๊ะเสียงก็ดังนะนั่นน่ะพี่ออกมาจากโรงแรมเวลาจะยืนถ่ายออกจากโรงแรมนะจะพยายามจะพยายามเชิญชวนให้ทุกคนมาพักแถวแถวนี้มันสะดวกยังไงรถวิ่งตลอดเลยอะเสียงแบบรถที่แบบว่าเป็นแรลลี่แต่พอมาเจอร้านนี้ก็สงบเงียบแล้วก็สะดวกเนาะมานั่งดูซิที่นั่งนั่งอะไรเงี้ยบางทีมีไรเดอร์เข้าออกตลอดนี่ดีนะมาในช่วงที่แบบ คนยังไม่คือกันเข้ามาไม่นั้นพี่พูดพี่ไม่พูดพี่ไม่สามารถจะพูดดังได้นะขี้อายมากนี่มีงานเพราะวันนี้คืนสุดท้ายอ่ะ
ใช่ที่ศาล
งานอะไรนะเขา
สลากลาง
กลาง
งานลุ่มเจ้าพระยาอะไรป่าสักอะไรของเขาใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
หนูบอกว่าสวยเมื่อกี้หนูบอกพี่เป็นยังไงนะ
ใช่ตรงทางเข้า
สะพาน
สะพานสะพานตรงศาลากลาง
มันจะมีสะพาน ใช่
ใช่ค่ะ
แห่งใหม่
ค่ะมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่ชลบุรีเลยพี่
ต้องไปต้องไป
สะพานค่ะ
สะพานปูนข้ามน้ำต้องไปถ่ายรูปนะคะตอนเย็นสวยมาก
เออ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  ใช่ก็เนี่ยถ้าเกิดพอพูดเมื่อกี้ว่าจะมาตลาดนัดไงถ้าเกิดพี่ไปตรงนั้นแล้วพี่จะมาตลาดนัดไม่ทันนะที่มันคืนสุดท้ายเพราะพรุ่งนี้พี่ต้องเช็คเอาท์ก่อนเที่ยง
แวะตลาดนัดก่อน
แล้วตลาดนัดตอนนี้ยังไม่มีคนแต่เขาเริ่มมาตั้งแล้วไง
ตลาดนัดตั้งน่าจะขายทีละวันห้าโมงเย็น
เขาเริ่มมาตั้งกัน
ใช่คน
อืม
แล้ว
เยอะๆอ่ะ
ห้าโมงเย็นหรือว่ารอรอถ่ายตลาดนัดแล้วค่อยไป
สี่โมงเย็นห้าโมงเย็น
สี่โมงเย็นก็เริ่มมี
นู่นมันแต่พี่จะเดินไปอะสิ
เอา
มันต้องกินเวลาไปตรงนู้นก็มืดเดี๋ยวมันก็ไม่ได้วิวที่อะไรอีกเนาะก็ต้องเดี๋ยวเขาจะก็จะจัดตารางเอา
สู้ชีวิต ไปทางนู้นดีกว่า
เนาะเลือกนู้นดีกว่าตลาดนัดเดี๋ยวค่อย
เพราะว่าตลาดนัดมีทุกวัน
ค่อย เออ
เดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวก็ไปถ่ายนิดนึงไงเขากำลังจัดร้านอยู่
มาใหม่ ได้ใช่ใช่บางป้าบางคนเขาเริ่มมาตั้งแล้วนะคะบางร้านก็ขายแล้ว
เออ พี่พี่เคยไปเส้นนี้อ่ะ ไปปากช่องอ่ะ
อ่า
ดุสิตาลัยหนูหนูเคยไปย่านๆนั้นไหมเขาใหญ่อ่ะลูก
ค่ะ
ไปพักที่นั่นและเป็นรีสอร์ทที่ดีมากเชื่อไหมทั้งรีสอร์ทมีพี่คนเดียว
อ่า
ไม่มีใครเลย
private มาก
ไม่มีใครเลยแล้วก็มีหมาอยู่แปดตัววิ่งมาเป็นหมา Golden Retriever น่ารักมากมาทุกเช้าก็จะมารอหน้าห้องพี่ตัวนึงอีกพวกนั้นก็ไปรอแช่อยู่ในอ่างน้ำอ่ะ
โอ้ย
แล้วก็น่าเป็นเล่นน้ำเก่งมากเป็นหมาแล้วก็ทำเป็นสระเป็นบึงเดี๋ยวไว้ได้ส่งรูปภาพนิ่งให้ดูหรือว่าเข้าไปดูคลิปพี่ในช่องนี้ก็ได้
ได้
แล้วรู้ไหมว่าพอพอเราไปพักแบบเนี้ยเขามีจักรยานให้เรานะปั่นไปปั่นไปกินชาบูนางในก็ไปเสร็จไปเจอสวน
อืม
เพราะมันอยู่ใกล้
ทุเรียน ไปเจอสวนทุเรียนโท นอกสคริปต์เลยค่ะไม่ได้ตั้งใจเพราะสคริปต์ของเราวางไว้ว่าเราจะพูดไปสคริปต์ของเราหมายถึงว่าเราวางเอาไว้ว่าจะไปที่นั่นที่นี่ใช่ไหมไม่นึกว่าจะเจอสวนทุเรียนได้คลิปสวนทุเรียนแวะปั่นจะกำลังถ่ายอย่างเงี้ยลูกไปทุเรียนแบบนี้เลยค่ะเสียงแบบไอ้สวนทุเรียนแบบนี้สดๆเลยเธอ
แวะเลยใช่ไหม เห็นเขาว่าทุเรียนปากช่องอร่อย
เข้าไปแล้วเจ้าของสวนน่ะจนเขาบอกว่าเนี่ยปกติเขาไม่ให้ใคร <laughs> ไม่มีใครเข้ามาได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันแบบกล้องกำลังบันทึกอยู่ฉันไม่สนใจฉันเข้าไปหวัดดีครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
วี ไอ พีมาก
ก็เลยได้แบบว่าบรรยากาศแบบทุเรียนเต็มต้นเลยตรงแบบหนูต้องไปพักดุสิตาลัยแถวนั้นแล้วก็ไปวัดวชิราลงกรณ์ก็อยู่ใกล้กันมาก เป็นวัดของในหลวงรเก้าที่ท่านทรงไปปลูกต้นไม้อ่ะเป็นต้นไม้ของท่านปลูกปีหนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าเราก็ได้ไปเจอแล้วก็วัดนั้นก็สวยมากขึ้นไปเห็นอะไรเงี้ย เห็นไหมได้ไปเจอเห็นไหมเส้นทางของพี่แบบว่าได้เจอนู่นเจอนี่เจออะไรดีๆนะฮะถึงบอกว่าช่องของพี่พี่ก็ภูมิใจอย่างน้อยๆเนี่ยคนติดตามอาจจะไม่ได้เป็นหลักแสนเนาะก็เป็นหลักพันไปเรื่อยๆเพราะเราอ่าไปเรื่อยๆงดงามหนูอย่าลืมเข้าไปดูบ้างนะ
ได้เลย
แชร์บ้างนะโดยเฉพาะคลิปที่พี่ถ่ายนะเพราะว่าเพราะบอกถึงบอกว่า ถ้าไม่ดีจริงพี่จะไม่เอาออกนะอืมของพี่นี่จะไม่เอาออกอะไรไม่ดีร้านไหนที่แบบเขาว่าดังแล้วแสดงว่ามันต้องมีอะไรถึงไม่ได้ออก มันต้องมีอะไรบางอย่างถึงไม่ได้ออกให้โลกรู้ไม่ได้ออกช่องพี่นั้นมันเป็นตัววัดเลยนะได้สกรีนโรงแรมดีๆอย่างไปโรงแรมเนี่ยฮะ River Kwai Bridge Resort อะ หรูมากมีทั้งแบบเป็นห้องโรงแรมธรรมดาสวยๆและเป็นห้องวิลล่าหลังๆพอตอนอาหารเช้าก็นั่งกินริมแม่น้ำแควเห็นสะพานข้ามแม่น้ำแควสวยมากและที่สำคัญคืออาหารอร่อยมากเป็นอาหารเช้าแบบอเมริกันบุฟเฟ่ต์อะ ตักไม่อั้นนั่งกินไปแบบว่าโอ้ยแบบว่าพี่ชอบมากไงพี่ชอบแบบว่าสวยๆนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราได้ไปอะไรดีๆแต่ขณะเดียวกันก็ไปเจอโรงแรมเล็กๆก็มีนะแต่เก๋ไม่ใช่ใหญ่โตอย่างเดียวนะเล็กๆแต่มีเอกลักษณ์สวยๆมีเสน่ห์ก็ไม่ได้ว่าขนาดไม่ได้ดูที่ขนาดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมอย่างคาเฟ่หนูดูสิเนี่ย รสจะตาย perfect มากเลยอะแต่มาอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่เลิศนะทำเลทองนะทุกคนกรุ่นนะ
โรงพยาบาลด้วยไง
ติดโรงพยาบาลด้วยแล้วตรงนี้กว่าหนูจะได้ทำเลตรงนี้หนูหายากไหม
โอ้หาอยู่หลายเดือนเลยค่ะ
พุทธทำไมโชคดีจังเลยอ่ะ
หาอยู่นานมาก
ขี่ผ่านยังมองไม่เห็นเลย
โชคดีมากเลยอ่ะและสวยมาก
หาอยู่นานเหมือนกันน่าจะเกือบโอ้โหน่า
สวยมาก
นาน
คุ้มเลยเนาะคุ้มค่ากับการรอคอยนะเออ
คุ้มเลยค่ะจริง
ดีมากเลยไม่ยังไงถึงเจออ่ะลูกหนูอยู่ตรงไหนปกติถึงได้มาได้ทำเลแบบนี้
ขี่ผ่านยังมองไม่เห็น
จริงๆตั้งใจว่าจะมาทำธุรกิจที่สระบุรีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขับรถหาทำเลไปเรื่อยๆโอ้ยพี่ว่าไม่ได้ไปไหว้หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อะค่ะอยู่ตรงหนองแคร์
ไปบนที่ไหนไว้ไหมฮะ บนบานไว้ไหม อธิษฐานไหม หนองแคสระบุร
ใช่แล้วชื่อหลวงพ่อคือสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยพี่แล้วแบบ
ี โว้ยเหรอวัดอะไรฮะ
เป็นเหมือนเป็นศาลของหลวงพ่อเขาเลยเป็นเป็นแบบพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ตรงหนองแคตรงไหนใกล้รถไฟไหม
ใช่ หนูไม่แน่ใจเพราะหนูขับรถไป <laughs> แล้วอาจจะต้องลองเปิดแบบดูอีกทีนึงแต่อยู่ติดถนนใหญ่ไม่ไม่ไกลมากอะค่ะ
อ๋ออ๋อก็เลยไปขอแล้วไป เออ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  ดวงคนจะเจอไง
อ๋อ แล้วหนูก็ไปขอบอกว่าขอให้ได้ที่ที่แบบดีๆทำมาหากินแบบเจริญเจริญอะไรอย่างเงี้ยเนาะขอภายในเดือนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้เลยพี่
อ่า อ่า อ้ายแล้วหนูการพูดอืมการพูดของหนูการอะไรมันสื่อให้เห็นด้วยไงว่าหนูเป็นคนดีจิตใจดีจริงๆไง
ขนลุกเนี่ยพูดแล้วขนลุก แต่ว่าแบบไม่ได้บนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนขอเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยโอ
ท่านก็ให้ไง เออ เออเออเอ้อเออเออ
แล้วแบบอยู่ดีก็มาเจอร้านนี้ทั้งที่จริงๆอ่ะขับผ่านไปหลายรอบมากไม่เห็นว่าตรงเนี้ยมีร้านแบบเออที่เขาเซ้งกิจการเลยอย่างเงี้ยโอ้หลังจากกลับมาก็
เห็นไหม อืมเพราะวิโรจน์เก่งแล้วได้ต้องบนไหมตอนนั้นบนไหมหรือแค่ขอ
ไม่ได้บนเหมือนขอเฉยๆเลยค่ะเหมือนไปไหว้เหมือนแม่เขาพาไปไหว้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เนี่ยเป็นแบบเนาะไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเนาะบทจะได้ก็ได้เนาะ
จริงก็เนี่ยทีนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไปไหว้กันอีกเลย
เออ แล้วหนูน่ารักมากเลยเนี่ยที่แบบว่ามีน้ำใจให้พี่ได้ถ่ายให้โลกรู้ว่าเป็นคาเฟ่กรุ่นที่แบบ อลังการน่ารักแล้วก็เพราะบางร้านเราบางทีเราต้องขอทุกร้านแหละไม่ใช่อยู่ๆเราไปนั่งกินแล้วต้องมานั่งถ่ายเขาอาจจะไม่ happy ว่าคนในกินในร้านนั่งส่วนตัวไปถ่ายฉะนั้นต้องขอแต่พอเราขอเสร็จบางร้านเขาก็ไม่โอเคก็มีบางร้านเขาก็บอกไม่ให้เราก็เสียความรู้สึกเองอีก
แต่ว่าช่วงบ่ายๆจะไม่ค่อยยุ่งอะค่ะก็ได้อยู่พี่ถ้าช่วงเช้าๆบางทีออเดอร์เดลิเวอรี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยจะไม่มีเวลาคุยด้วย
เออเออ อืม เลิศมากเข้าใจเลยแล้วหนูน่ารักเนี่ยลูกเสน่ห์เอออย่างที่พี่เจอบางทีเราก็อึดอัดตรงที่ว่าเวลาเราเจอร้านบางร้านที่เขา
ค่ะ เพราะเราเปิดเดลิเวอรี่ด้วย
say no เพียงเพราะว่าเขาจะชอบมองคนติดตามไง
อ๋อ
เราติดตามยังน้อยแต่อย่าลืมนะฮะช่องฉันมีโฆษณาเข้าแล้วก็ดูซิโรงแรมดีๆทั้งนั้นร้านดีๆทั้งนั้นนะแสดงว่าเขาไม่มีโอกาส ที่จะมาให้โลกรู้ว่าร้านของเขามีดียังไง
ค่ะ
อ่ะแต่เขาก็บอกว่าเขาจ้างของเขาไง
ใช่ อ๋อ
เขาจ้างอยู่เขาจ้าง Facebook เขาจ้าง TikTok เขาบอกอย่างนี้เลย
อ๋อ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ไม่เป็นไรแสดงว่าเขาสกรีนตัวเขาเองไม่ได้มีโอกาสให้โลกรู้ว่าเขามีดียังไงจริงๆถูกไหมฮะเขาต้องพลาดไปแล้วแหละเขาพลาดฮะ
บางคนเขาก็ใช้แบบจ้างเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนาะ อย่างนั้นไงแต่เราไม่ฮะ เราแบบว่าอะไรดนอะไรดนใจให้เรามาฮะทุกคนเห็นไหมจะเจอน้องน่ารักร้านดีๆแบบนี้ท่านทุกคนต้องมากรุ่นอย่าลืมนะหาดใหญ่
เราสู้ชีวิต เป็นนักสู้ ได้เลย
<laughs> มีโอกาสอยากให้ลงไปดูทำเลอ่ะแต่มันไม่ได้อยู่ในเมืองนะมันเป็นแบบมันอยู่ใน
ยังไม่เคยไปเลยพี่
โอ้แต่มันเจริญขึ้นเดี๋ยวนี้มันเจริญขึ้นมันไปถึงกันหมดถ้าหนูไปมันก็จะเป็นคาเฟ่แบบ
หนูไปใต้สุดแค่ชุมพรเองมั้งพี่เดี๋ยวหนูนึกก่อนอ๋อไม่ใช่เคยไปไปไหว้ไอ้ไไข่
เป็นบรรยากาศธรรมชา ติ ไอ้ไข่ก็สุราษฎร์เลยชุมพรไปอีกอ่า
อ่านครศรีอ่ะไปแค่นั้นแหละยังไม่เคยไปไกลกว่านั้น
อ่าอ่า หนูต้องไปเงาะนาสารนะถ้าเกิดเลยเออไอ้ไข่นี้มันนครศรี
จริงเหรอ ใช่ใช่
นครใช่ไหมสิชนแต่ถ้าไปสุราษฎร์ต้องไปเงาะนาสารไปหาพี่จะไปงานเงาะนาสารที่ผ่านมาที่ไม่กี่วันนี้เอง
อืม
หมดไปแล้วไปไม่ได้เพราะว่าติดเข้าพรรษา
อ๋อ
แล้วก็จะไปดูต้นเงาะต้นแรกของไทยอ่ะที่เขามาปลูกเอาไว้โดยบังเอิญมีชาวปีนังมาบ้วนเม็ดทิ้ง
อ๋อ
และเงาะขึ้นสามต้น
อืม เนี่ยมีเรื่องราวอีกแล้ว
อืม สามต้นมีอยู่ต้นหนึ่งรอดจนทุกวันนี้ก็ยังมีกิ่งที่ขยายไปทั่วไทยอ่ะเงาะมันจะร่อนเงาะนาสารจะอร่อยเงาะโรงเรียนและต้นนั้น
อ๋อ เนี่ย